สวัสดีครับพบกับผมทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกชนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน หลายคนเวลาจะซื้อจะขายที่ดินเป็นกังวลเครียดต้องไปจ้างทนายทำต้องไปขอร้องให้คนมีความรู้ทำพอเขียนด้วยตัวเองก็เกิดความหวาดระแวงว่ากูทำถูกไหมที่ราคาเป็นล้านเกิดทำผิดพลาดไปเสียเงินเสียที่ศูนย์บังคับไม่ได้เสียเปรียบทางศาล วันนี้ทนายอานนท์จะมาสอนวิธีทำสัญญาจะซื้อจะขายก็มีคนโทรเข้ามาถามทนายอานนท์หลายคน นะครับจะให้ค่าทำสัญญาให้ค่าปรึกษาทนายอานนท์บอกไม่ทำไม่คิดเงินนะครับวันนี้จะมาสอนความรู้เรื่องนี้ การทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินนะครับกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่ห้าหกนะครับว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ถ้าไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่จะถือว่าเป็นโมฆะบังคับไม่ได้ นะครับฉะนั้นการซื้อที่ดินก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณทำเป็นหนังสือแต่ไม่ไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินถือว่าสัญญาของคุณเป็นโมฆะบังคับไม่ได้การทำสัญญาจะซื้อจะขายหมายความว่าคุณทำสัญญาไว้เบื้องต้นแล้วจะนำไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินจึงจะถือว่าคุณมีอำนาจในการที่จะทำสัญญาตรงนี้สมบูรณ์ตามกฎหมาย นะครับถือว่าบังคับกันได้ ฉะนั้นในสัญญาจึงเขียนว่าสัญญาจะซื้อจะขาย ถ้าคุณบอกว่าสัญญาซื้อขายไปถึงว่าคุณทำโดยที่จะไม่ไปจดทะเบียนต่อสัญญาของคุณเป็นโมฆะทันที ฉะนั้นทำไมเขาถึงใช้คำว่าจะซื้อจะขาย จะซื้อจะขายหมายถึงว่ายังไม่สำเร็จจนกว่าจะไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินฉะนั้นการซื้อขายที่ดินทุกประเภทให้ใช้คำว่าจะซื้อจะขายอย่าใช้คำว่าซื้อขายเด็ดขาดซื้อขายใช้ได้เฉพาะสังหาริมทรัพย์ก็คือพวกทรัพย์เคลื่อนที่ได้รถยนต์มอเตอร์ไซค์ตู้เย็นพัดลม นะครับแต่การทำสัญญาซื้อขายที่ดินใช้แค่เพียงว่าจะซื้อจะขาย ทีนี้หลักการเขียนสัญญาจะซื้อจะขายนะครับต้องเขียนยังไงบ้าง หัวสัญญาเขียนเลยสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน ทำที่นะฮะระบุไปเลยว่าทำที่ไหนเป็นหลักฐานแห่งการพิสูจน์ว่าคุณทำกันจริงหรือไม่ใครอยู่ที่นั่นบ้างทำที่บ้านทำที่ที่ดินตั้งอยู่ทำที่บ้านเพื่อนหรือทำที่บ้านผู้ขายก็ได้ทั้งหมดผู้ซื้อผู้ขายได้หมดวันที่ลงไปเลยว่าคุณทำวันที่ไหนมีผลเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องการบังคับอายุความในการฟ้องบังคับตามสัญญาทั้งหมด นะครับการผิดสัญญาฟ้องฟ้องภายในสิบปีวันที่ลงไป ในสัญญาเขียนเลยว่าสัญญานี้ทำขึ้นระหว่างข้าพเจ้าต้องมีสองคนนะฮะคนซื้อและคนขาย อย่าใช้คำว่าคนซื้อคนขาย ให้ใช้คำว่าจะซื้อคนจะขาย คนจะซื้อและคนจะขาย ข้าพเจ้านายก บ้านเลขที่ ซึ่งต่อไปนี้ในสัญญาเรียกว่าผู้จะขายกับฝ่ายหนึ่งข้าพเจ้านายขอ ซึ่งต่อไปนี้ในสัญญาเรียกว่าผู้จะซื้อ ต่อมาเขียนว่าทั้งสองฝ่ายตกลงจะทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินดังต่อไปนี้ หนึ่ง การลงตรงนี้หลายคนพลาดนะฮะชาวบ้านโดยเฉพาะชาวบ้านเรา ซื้อที่ดินหนึ่งแปลง แต่ไม่ระบุว่าเป็นที่ดินมีเอกสารโฉนดหรือนสสาม ตั้งอยู่ที่ไหนตำบลอำเภอจังหวัดอะไรไม่บอก บอกแค่ว่าซื้อที่ดินหนึ่งแปลงหนึ่งไร่จบ เวลามีปัญหาขึ้นศาลเฮ้ยซื้อแปลงไหนกันครับทำไมคุณไม่เขียน หลักที่ถูกต้องคือคุณจะต้องระบุว่าซื้อที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดเนื้อที่ในราคาเท่าไหร่ลงให้ชัด เขาเรียกว่าระบุรูปประพันธ์ของที่ดินให้มันชัด ไม่ใช่ซื้อหนึ่งแปลงไม่ระบุตั้งอยู่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไร ที่ในประเทศไทยเป็นล้านล้านแปลงอย่าว่าล้านสิบล้านร้อยล้านเลย เป็นร้อยล้านแปลงนะครับฉะนั้นการซื้อที่ดินต้องระบุให้ชัดว่าเป็นที่ดินมีโฉนดเป็นที่ดินมีนสสามเลขที่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดเนื้อที่กี่ไร่ว่าไปในราคาเท่าไหร่ระบุให้ชัด ข้อแรกระบุเรื่องซื้อขายที่ดินและราคาข้อสองการชำระ ในวันทำสัญญาได้ชำระไว้เท่าไหร่ส่วนที่เหลือจะชำระวันไหน นะครับก็ระบุให้ชัดเป็นงวดงวดเดือนละเท่านั้นเท่านี้ระบุไปให้ชัดเจน นะตรงนี้จะได้เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องการผิดสัญญาว่าคุณตามทำตามสัญญาถูกต้องไหม อันที่สามนะครับต้องระบุว่า เมื่อชำระครบแล้วทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะไปโอนที่ดินจดทะเบียนโอนให้เป็นชื่อผู้จะซื้อที่สำนักงานที่ดินเขตไหนเอาให้ชัด ถ้าไม่มีข้อความตรงนี้ถือว่าสัญญาเป็นโมฆะทั้งหมดเลย จำเป็นและสำคัญที่สุด สมัยผมเรียนกฎหมายนะครูย้ำนักย้ำหนาถ้าไม่มีข้อนี้สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินนี่คือพังทลายเป็นสัญญาที่โมฆะบังคับไม่ได้เป็นการทำสัญญาฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับ จำไว้ให้ดีว่า งวดหรือจะเขียนรวมไปว่างวดสุดท้ายตกลงชำระวันที่และจะไปดำเนินการโอนที่ดินให้เป็นชื่อผู้จะซื้อณสำนักงานที่ดินให้เรียบร้อย ระบุให้มันชัดเจน นะครับ ข้อที่สามนะฮะเราก็จะระบุเรื่องว่าที่ดินปกติมันจะต้องระบุได้ว่าคุณจะมอบให้กันเข้าไปเลยไหมหรือว่าจ่ายครบแล้วถึงเข้าไป ฉะนั้นต้องระบุว่าผู้จะซื้อยินยอมให้ผู้จะขายเข้าทำประโยชน์ที่ดินได้นับตั้งแต่มันทำสัญญานี้ แล้วระบุต่อว่าจะให้ใช้ขนาดไหนนะฮะ ให้ใช้เฉพาะในตัวบ้านให้ใช้เฉพาะเพื่อกิจการซ่อมรถให้ใช้เพื่อกิจการอาศัยเท่านั้น นะครับโดยไม่มีสิทธิ์นำไป ก่อสร้างเพิ่มเติมดัดแปลงอะไรก็ว่าไปให้ใช้แค่ไหน นะครับอันที่สามนะครับ ผู้ ผู้จะซื้อและผู้จะขายตกลงจะให้ใครเป็นผู้ชำระค่าธรรมเนียมในการโอน ตรงนี้หลายคนลืม นะครับแต่ถ้ากรณีคุณไม่กำหนดกันไว้ก็ต้องถือว่าทั้งสองฝ่ายออกคนละครึ่ง แต่ทางที่ดีอย่าไปทะเลาะกันเลยเขียนเลยว่า ในเรื่อง ค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหลายตกลงให้ผู้จะซื้อและผู้จะขายออกใช้คนละครึ่ง เป็นภาษากฎหมายให้สวยไปหน่อยนะฮะพูดง่ายๆออกคนละครึ่งนั่นแหละเขียนยังไงก็ได้ให้มันจับใจความว่าออกคนละครึ่ง นะตรงนี้ก็ถือว่าบังคับได้แล้ว และ ในส่วนของข้ออื่นเราอาจจะระบุเพิ่มเติมไปนิดนึงก็ได้นะครับว่าเป็นการซื้อขายที่ดินไม่รวมตัวบ้านเป็นการซื้อขายที่ดินไม่รวมต้นไม้ก็เขียนรายละเอียดลงไปก็ได้ สุดท้ายเราก็ต้องมาเขียนในเรื่องของการผิดสัญญานะฮะ ในกรณีว่าผู้จะซื้อผิดสัญญาไม่ชำระงวดหนึ่งงวดใดให้ถือว่าผิดนัดทั้งหมดยินยอมให้ผู้ขายริบเงินมัดจำแล้วกลับเข้าครอบครองที่ได้ทันที การเขียนในตัวปิดท้ายสำคัญมากหลายคนนี่ชิงไหวชิงพริบกันกลัวเสียเปรียบ ตรงนี้เราสามารถระบุได้หลายอย่างนะ ถ้ากรณีผู้จะซื้อนะครับอาจจะเข้าข้างผู้จะซื้อว่ากรณีผิดนัด ให้ถือว่าผู้จะสามารถฟ้องร้องบังคับผู้จะขายให้โอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้ทันทีและยอมชดใช้ค่าเสียหายกรณีอาจมีขึ้น ถ้าเป็นเขียนเข้าทางผู้จะขายถ้าเป็นการเขียนเข้าทางผู้จะซื้อก็คือหากผิดนัดยินยอมให้ริบมัดจำส่งมอบที่ดินคืน นะครับหรือจะเขียนกลางๆก็ได้หากกรณีผิดนัด นะครับทั้งสองฝ่ายตกลงส่งมอบเงินและส่งมอบที่กันถือว่าไม่ติดใจซื้อขายกันก็ได้ ตรงนี้อยู่ที่เราตกลงกัน แต่หลักใหญ่ใจความก็คือ อาการทำสัญญาก็เพื่อที่จะโอนนะฮะกรณีผู้จะขายผิดนัด ก็สามารถเอาสัญญาตัวนี้ฟ้องผู้จะขายให้บังคับโอนได้กรณีผู้จะซื้อผิดนัดก็สามารถฟ้องบังคับขายหรือฟ้องเอาเงินคืนได้ นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าเป็นกลางๆถ้าให้ทนายอานนท์แนะนำก็คือหากคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดนัดยินยอมให้อีกฝ่ายฟ้องร้องบังคับคดีได้ทันที ว่าไปตามกฎหมายตามฟ้องบังคับได้ทันทีก็คือทั้งสองฝ่ายกลับคืนสู่สภาพ ผู้จะซื้อสามารถฟ้องบังคับโอนได้หรือฟ้องเรียกเงินคืนได้ผู้จะขายสามารถฟ้องเอาที่คืนได้หรือฟ้องเรียกเงินส่วนที่ขาดได้นะครับลงท้ายสั้นๆเป็นกลางๆจะไม่ทะเลาะกัน นะแต่ส่วนมากก็ชิงไหวชิงพริบกัน ส่วน สุดท้ายก็ต้องเขียนว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายได้อ่านข้อความในสัญญาชัดแจ้งและเข้าใจ ทุกข้อโดยละเอียดเขียนให้มันชัดเลยจึงขอลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยาน นะครับจากนั้นลงลายมือชื่อคนจะขายลงลายมือชื่อผู้จะซื้อ การเซ็นชื่อทนายอานนท์บอกหลายครั้งแล้วอย่าใช้ลายเซ็น มีปัญหาพิสูจน์โคตรยากเลยนะครับให้เขียนชื่อเต็มนามสกุลเต็มเพราะสามารถทดสอบพิสูจน์ลายมือได้ว่าเป็นคนจะซื้อเซ็นจริงไหมเป็นคนจะขายเซ็นจริงไหม สามารถส่งพิสูจน์ที่กองวิทยาการได้ชัดเจนฉะนั้นเขียนชื่อเต็มนามสกุลเต็มทั้งสองฝ่ายพยานก็อย่าไปทะลึ่งใช้ลายเซ็นเขียนชื่อเต็มนามสกุลเต็มเข้าไปนะครับควรจะมีสักสองคน พยานสำคัญชะไหน นะฮะหลายคนบอกให้พยานเอาฝ่ายมันทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อที่จะเป็นหลักฐานว่ามันทำจริง เป็นความเข้าใจที่ผิดทนายอานนท์บอกเลย พยานนะฮะเวลาต่อสู้กันบนศาลมีข้อพิพาทศาลจะฟังพยานว่าหนึ่งจ่ายเงินจริงไหมสองตกลงอย่างนี้กันจริงไหมสามซื้อขายที่ดินจำนวนเท่าไหร่ ศาลจะเอาพยานไปเป็นพยานยืนยันว่าวันนั้นคุณตกลงอะไรบ้าง นึกภาพออกไหมถ้าเอาพยานแต่ฝ่ายมัน เวลาขึ้นศาลเอาพยานฝ่ายมันมามันจะพูดช่วยเราไหมครับ นะฮะฉะนั้นพยานผมแนะนำว่าให้เอาแต่ละฝ่ายเท่าๆกันนะครับหรือเป็นไปได้เอาฝ่ายเราทั้งหมด มีปัญหาเรื่องผิดสัญญาไม่จ่ายผิดนัดไม่ส่งมอบหรือตุกติกค่าธรรมเนียมอะไรทั้งหมดพยานก็จะไปช่วยเบิกความที่ศาลเพื่อเพื่อช่วยเหลือนะฮะเพื่อช่วยเหลือฝ่ายนั้นๆฉะนั้นการเซ็นเอกสารนะฮะใช้ชื่อเต็มพยานใช้ชื่อเต็มเวลาพิสูจน์ตัวบุคคลจะได้ง่าย หลังจากทำสัญญาเรียบร้อยแล้วถามว่าอากรสแตมป์ต้องปิดไหม สัญญาจะซื้อจะขายไม่ต้องปิดอากรสแตมป์ครับนะครับเวลาไปขึ้นศาลเราจึงให้ทนายความปิดอีกทีหนึ่งนะครับจะมีเลทของกรมสรรพากรในการคิดซึ่งทนายเขาจะไปคำนวณเองป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแล้วก็แปะอากรยื่นฟ้องให้เราเวลาฝ่ายผู้จะซื้อผิดทนายก็ไปฟ้องก่อนฟ้องก็ปิดอากรเองเวลาฝ่ายผู้จะขายผิดนะฮะฟ้องบังคับโอนทนายก็จะไปจัดการเรื่องอากรเองแต่ตอนที่คุณทำกันไม่ต้องติดก็บังคับได้ครับ ปากกานะฮะควรจะใช้สีเดียวกันทั้งหมดอย่าไปเอาสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินอ่อนสีน้ำเงินจางยิ่งปากกาดำปากกาน้ำเงินอย่าเด็ดขาดเป็นข้อพิรุธข้อสงสัย นะฮะเวลาต่อสู้กันมาคุณเติมภายหลังคุณเพิ่มภายหลังเป็นข้อพิรุธภาษากฎหมายเรียกว่าลายน้ำหมึก นะครับสีน้ำเงินมีทั้งน้ำเงินแก่น้ำเงินอ่อนเคยลองดูไหมปากกาคนละด้ามขีดออกมาคนละสีนะครับฉะนั้นควรจะใช้สีเดียวกันเขียนตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะโดยเฉพาะลายเซ็นกับข้อความต้องเป็นสีเดียวกัน จำนวนสัญญานะฮะควรจะทำทั้งหมดกี่ชุด ปกติการฟ้องร้องต่อศาลนะฮะศาลจะเน้นใช้ตัวจริงเพราะสามารถพิสูจน์ลายน้ำหมึกพิสูจน์ความหนักเบาของลายปากกาลายเซ็นข้อความทั้งหมดได้ ฉะนั้นใครที่เก็บสัญญาตัวจริงไว้นะครับจะสามารถใช้สิทธิ์ทางศาลได้ดีกว่า สามารถที่จะพิสูจน์ได้มากกว่าเป็นพยานหลักฐานที่ดีถ้าเป็นไปได้ควรที่จะทำเป็นสองฉบับนะฮะตัวจริงทั้งสองฉบับไปเลยทั้งผู้จะซื้อและผู้จะขายจะสามารถนำไปใช้ฟ้องร้องคดีได้ นะครับวันนี้ทนายอานนท์ก็มาสอนเขียนสัญญาจะซื้อจะขายแล้ว ต่อไปจะซื้อจะขายที่ดินไม่ต้องไปจ้างทนาย นะครับไม่ต้องไปปรึกษาใครดูคลิปนี้นั่งเขียนตามเลยมีความมั่นใจในตัวเอง สัญญาที่ทนายอานนท์สอนให้เขียนนะฮะปกติเขาจ้างกันอย่างน้อยๆฉบับหนึ่ง สามพัน นะครับแต่วันนี้ทนายอานนท์สอนฟรีไปเลย นะครับก็ขอให้จำจดจำความรู้เป็นอุปกรณ์ในการช่วยเหลือตัวเองนะฮะในการใช้ชีวิต ก็นำไปใช้ในการทำนิติกรรมทำธุรกิจทำการค้าต่อไปได้ขอให้สะสมวันละนิดครับความรู้ด้านกฎหมาย เดี๋ยวมีสาระดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ